ณหมู่บ้านแห่งหนึ่งในแถบชนบทมีเด็กคนหนึ่งอาศัยอยู่กับยายของเขาแค่สองคนโดยเด็กคนนี้มีชื่อว่าเจ เจเป็นเด็กหนุ่มอายุสิบหกปีพ่อแม่เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตตั้งแต่ยังเด็กจึงทำให้เจต้องอาศัยอยู่กับยายเพียงสองคนหลังจากที่จบม สาม เจก็ไม่ได้เรียนต่อเพราะยายไม่มีเงินมากพอจะส่งเจเรียนหลังจากที่จบม สาม เจก็เข้าสู่วงการของการเป็นอันธพาลคอยชกต่อยรังแกคนอื่นไปทั่ว หรือถ้าให้พูดจริงๆก็นับได้ว่าเจนั้นเป็นเด็กแสบประจำหมู่บ้านเจมักชอบแกล้งชอบทำให้คนอื่นเดือดร้อนอยู่เรื่อยๆจนทำให้ยายต้องบากหน้าไปขอโทษคนที่เจแกล้งและรังแกอยู่บ่อยครั้ง
ยายสอนหลานยังไงให้มาแกล้งลูกคนอื่นแบบนี้ฮะ ทำไมไม่ห้ามปรามมันหน่อยล่ะก็รู้อยู่หรอกมันไม่มีพ่อแม่คอยสั่งสอนก็น่าจะดูแลมันดีๆหน่อยสิ ยายต้องขอโทษแทนเจมันด้วยนะยายจะสอนมันดีๆเองจ้า
ยายจะไปขอโทษมันทำไมในเมื่อลูกมันมาหาเรื่องผมก่อน
หน่อยไอเด็กนี่ไม่รู้จักสำนึกเลย
ก็มันจริงนี่นะลูกมันมาหาเรื่องข้าก่อนนะ
เจหยุดเดี๋ยวนี้นะถ้าไม่หยุดก็ไม่ต้องเข้าบ้านแล้ว
โถยาย
ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเด็กนิสัยไม่ดีจนไม่มีใครอยากจะคบด้วยแต่เขาก็มีเพื่อนรักอยู่หนึ่งคนคือมินมินเป็นเด็กสาวนิสัยดีที่มักจะคอยห้ามและดุเจอยู่เสมอ เวลาที่ทั้งสองอยู่ด้วยกันเขามักจะเปลี่ยนเป็นคนละคนซึ่งแตกต่างจากตัวจริงไม่มากแต่ก็ยังมักจะไปมีเรื่องกับคนอื่นจนมินต้องคอยรับเคราะห์ด้วยก็มี จนกระทั่งวันหนึ่งเขาได้ไปมีเรื่องกับอันธพาลจากหมู่บ้านข้างๆจนถูกรุมกระทืบจนต้องหนีหัวซุกหัวซุนมาและได้มาเจอกับมิน
เฮ้ยเจเดี๋ยวจะไปไหนหนีอะไรมา
เฮ้ยตามมานี่เร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไหนน่ะ
หลังจากที่ทั้งสองหนีมาได้ก็พากันมาหลบที่แห่งหนึ่งและได้คุยกัน
นี่เจเราบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปมีเรื่องอะ
แล้วมินจะให้เราทำยังไงเล่าก็ในเมื่อพวกมันมาหาเรื่องเราก่อนน่ะ
แกก็เดินหนีสิวะแกจะให้เรามาคอยตามด่าแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย
เฮ้ยเลิกบ่นสักทีเถอะแกไม่ใช่แม่เรานะเว้ย
แกพูดแบบนี้ได้ไงอ่ะเราสองคนเป็นเพื่อนกันนะรู้ป่ะพ่อเราน่ะสั่งห้ามไม่ให้เรามาคบกับอันธพาลแบบแกนะรู้มะ
เอองั้นก็ไม่ต้องมายุ่งกันจะไปไหนก็ไปไป
กลับมาคุยกันก่อนดิพูดแบบนี้ได้ไงอ่ะ
หลังจากที่ทั้งสองคนแยกกันไปไม่กี่วันต่อมาได้พาตำรวจมาจับกุมเจข้อหาลักพาตัวลูกสาว
กำนันอย่าทำอะไรไอ้เจมันเลยนะ มันไม่ได้พามิ้นไปไหนหรอกจ้าถึงมันจะนิสัยไม่ดีแต่มันก็ไม่ได้เลวถึงขนาดนั้นหรอกนะ
แล้วจะให้ฉันเชื่อได้ยังไงล่ะยายก็เป็นคนเห็นมิ้นน่ะอยู่กับไอ้เจมาก่อนหายตัวไปแล้วอีกอย่างหนึ่งหลานยายน่ะถึงมันจะเป็นแค่เด็กก็ตามแต่นิสัยสันดานมันน่ะเป็นโจรและมาก่อเรื่องไม่เว้นแต่ละวัน แล้วถ้าไม่ใช่มันแล้วจะเป็นใครอีกเล่าถ้ายายอยากปกป้องหลานยายก็ไปหาหลักฐานมาแย้งฉันสิ
พอยายได้ยินดังนั้นก็พูดอะไรไม่ออกเพราะสิ่งที่กำนันพูดล้วนแต่เป็นความจริงยายจึงทำได้เพียงแค่ยอมให้กำนันและตำรวจพาตัวเจไป หลังจากวันนั้นไม่นานก็มีชาวบ้านได้ไปพบศพของมิ้นที่โดนกระทำชำเราจนเสียชีวิตเข้าและทางตำรวจได้พิสูจน์หลักฐานต่างๆก็พบว่า ดี เอ็น เอ บนตัวศพไม่ตรงกับเจสุดท้ายทางตำรวจจึงจำเป็นต้องปล่อยตัวเจไป พอเจทราบข่าวเรื่องที่มิ้นโดนฆ่าเจก็เสียใจเป็นอย่างมากและโทษว่าตนเป็นต้นเหตุที่ทำให้มิ้นเสียชีวิตจนไม่เป็นอันกินอันนอนอยู่หลายวัน
มิ้นเราขอโทษนะ ถ้าวันนั้นเราไม่พามิ้นไป เรื่องแบบนี้คงจะไม่เกิดขึ้น ขอโทษจริงๆ
หลังจากนั้นเขาได้เปลี่ยนไปในทางที่แย่กว่าเดิมเจเริ่มออกลักเล็กขโมยน้อยอีกครั้งแถมมีเรื่องชกต่อยกับคนอื่นไปทั่ว จนอยู่มาวันหนึ่งชาวบ้านต่างพากันทนกับนิสัยของเด็กคนนี้ไม่ไหวจึงได้พากันรุมจับเจแล้วเตรียมส่งให้ทางตำรวจ
เฮ้ยปล่อยนะเว้ยมาจับผมทำไมวะปล่อยดิวะ จะให้ปล่อยได้ไงเราคนแบบแกน่ะมันต้องเข้าคุกอายุแค่สิบหกแต่ว่าก่อเรื่องไปทั่วเลยนะอย่าคิดจะไปมีอนาคตเลย อะไรเนี่ยไม่เอาปล่อยนะเว้ย อาตมาขอบิณฑบาตเถอะโยม ให้โอกาสเด็กมันสักครั้งหนึ่งให้มันไปอยู่กับอาตมาไปบวชเป็นเณรดูเผื่อนิสัยมันจะเปลี่ยนไปบ้าง ถ้าหลวงตาว่าอย่างนั้นแล้วก็ผมจะยอมให้สักครั้งหนึ่ง ถ้าเห็นว่ามันก่อกวนผมอีกผมไม่ยอมปล่อยมันเอาไว้แน่
หลังจากที่เจได้บวชเป็นเณรเจเริ่มที่จะเปลี่ยนไปถูกธรรมะขัดเกลาจิตสำนึกจนทำให้ตัวของเขาเริ่มกลับตัวกลับใจ
เป็นยังไงบ้างล่ะเณร หลังจากที่บวชแล้วเนี่ยหลวงตาเห็นเณรเปลี่ยนไปนะ สบายดีครับหลวงตา หลังจากที่ได้บวชแล้วทำให้ได้คิดอะไรหลายอย่างทั้งเรื่องแย่ๆทั้งเรื่องที่เคยทำไว้ แล้วก็เลยอยากจะลองเปลี่ยนแปลงตัวเองดูสักครั้งหนึ่งให้ยายภูมิใจนะครับ ดีแล้วที่คิดได้แบบนั้นหลังจากนี้ก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบซะนะ เมื่อเณรทำแบบนั้นชาวบ้านเขาจะชื่นชม ครับหลวงตา
วันหนึ่งในขณะที่เณรเจกำลังทำความสะอาดลานวัดอยู่นั้นก็บังเอิญไปเห็นหมาวัดตัวหนึ่งกำลังขุดดินเหมือนต้องการหาอะไรบางอย่างเณรเจเห็นดังนั้นจึงเข้าไปดูที่ที่หมาตัวนั้นขุด
เฮ้ยไอ้แดงมาขุดอะไรวะคนกำลังกวาดอยู่มาขุดให้สกปรกเล่นทำไมอ่ะ
เมื่อเณรเจเดินเข้าไปก็เจอเศษผ้าสีแดงผืนหนึ่งกำลังห่อบางอย่างอยู่ด้วยความที่เพิ่งอายุสิบหกและหัวสมัยใหม่เณรเจตัดสินใจแกะห่อผ้าผืนนั้นออกเมื่อแกะออกมาก็ได้พบว่าภายในห่อผ้าอันนั้นมีเศษบาตรเก่าๆสนิมเขลอะอยู่
อะไรวะเนี่ยใครเอาอะไรมาฝังไว้วะ
เณรเจตัดสินใจทิ้งเศษบาตรแล้วเก็บผ้าผืนนั้นไว้ หลายวันต่อมาในขณะที่เณรเจกำลังกวาดลานวัดอยู่นั้นกำนันที่ซึ่งเป็นพ่อของมีนก็เดินเข้ามา
นมัสการครับเณร เจริญพรโยมกำนันไปยังไงมายังไงล่ะถึงได้มาพบผมได้ ก็พอดีผมแวะมาทำบุญครบร้อยวันให้มิ้นมันนะครับแล้วก็ตั้งใจจะมาขอขมาเณรที่ผมทำไปในวันนั้นด้วย ไม่เป็นอะไรหรอกครับผมอโหสิกรรมให้หมดแล้วและอีกอย่างเณรก็สมควรโดนแล้วถ้าวันนั้นไม่ไปเจอกับโยมมิ้นเรื่องคงไม่เกิดขึ้น ไม่หรอกครับเณรมิ้นมันซวยเองเณรไม่ผิดหรอกเออ นอกจากจะมาทำบุญแล้ว ผมจะมาแจ้งข่าวเณรด้วยนะ ข่าวอะไรเหรอโยม เณรต้องทำใจดีๆนะครับคือว่าเมื่อคืนมีกลุ่มวัยรุ่นต่างถิ่นเข้ามาในหมู่บ้านแล้วก็ทำร้ายร่างกายยายของเณรจนบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตไปเมื่อเช้านี้ครับ
เณรเจได้ยินดังนั้นถึงกับเข่าทรุดไม่สามารถครองสติได้ทั้งร้องไห้จนกำนันต้องพาเข้าไปพักในกุฏิ ในคืนเดียวกันนั้นก็ได้เกิดบางอย่างขึ้นท้องฟ้ากลายเป็นสีแดงฉานฟ้าร้องฟ้าผ่าทั้งคืน แต่กลับไม่มีฝนโปรยปลายลงสักหยดทั้งลมทั้งอะไรพัดโหมกระหน่ำอยู่ทั้งคืน เช้าวันต่อมาเณรเจก็ไม่ได้ลุกมาบิณฑบาตจนหลวงตาเริ่มเป็นห่วงและให้เด็กวัดไปดู
ไอ้จอยเดี๋ยวเองไปตามเณรเจลงมาบิณฑบาตหน่อยสิไป ครับหลวงตา เณรครับหลวงตาให้มาตามไปบิณฑบาตครับ ออกไป เณรเป็นอะไรหรือเปล่าครับอาพาธหรือเปล่าให้ผมไปเอายาให้ไหม ไม่ต้องมายุ่งกับกูบอกให้ออกไป อะไรวะสงสัยจะบ้าไปละ
เณรเจเริ่มมีอาการแปลกๆบางวันไม่ยอมลงมาฉันภัตตาหารส่วนวันไหนที่ลงมามักจะมีอาการตาขวางไม่พูดจากับใครไม่สวดมนต์ไม่อะไรทั้งสิ้นจนชาวบ้านเริ่มซุบซิบนินทา
เฮ้ย เอ็งดูเณรเจดิ เป็นไรไปวะ หน้าตาบึ้งตาขวางอยู่ตั้งนานแล้ว แล้วก็สวดมนต์ก็ไม่สวด
เออใช่ไปโมโหใครมาเป็นถึงเณรแต่ไม่ระงับอารมณ์บ้างเลย
ข้าว่านะ ยังทิ้งนิสัยเก่าๆไม่ได้ล่ะสิ
อยู่มาวันหนึ่งหมาในวัดเกิดคลอดลูกและมีบางตัวที่ตายเด็กวัดจึงได้นำไปฝังแต่เวลาผ่านไปไม่นานเด็กวัดกลับมาแถวนั้นได้แอบเห็นเณรเจขุดเอาลูกสุนัขแล้วถือเดินเข้ากุฏิไป
เฮ้ย อะไรวะ เณรเจถือศพลูกหมาไปทำอะไร อย่าบอกนะว่าเอาไปกินนะเฮ้ย แบบนี้ต้องบอกหลวงตาแล้ว
พอหลวงตาทราบข่าวก็ได้เรียกเณรเจมาตักเตือนในสิ่งที่ทำว่ามันไม่เหมาะไม่ควรแต่เณรเจกลับไม่สนใจในคำพูดของหลวงตาเอาแต่จ้องหน้าจอยโดยไม่ละสายตา ตกดึกคืนนั้นเองระหว่างที่จอยกำลังนอนอยู่ก็รู้สึกหนักที่หน้าอก จึงลืมตาขึ้นมาดูก็พบว่าเณรเจได้ยืนเหยียบหน้าอกของตนพร้อมกับพูดด้วยความโกรธเกรี้ยวว่า
ปากไพร่ชอบยุ่งเรื่องคนอื่นนักใช่ไหม กูก็อยู่ส่วนของกู จะทำอะไรทำไมต้องมาสอด อยากตายนักใช่ไหม ขอโทษครับเณร ผมจะไม่ทำอีกแล้ว ปล่อยผมไปเถอะ ปล่อยงั้นเหรอ <laughs> ฝันไปเถอะ ไม่ ไม่ ไม่
วันต่อมาได้มีคนเข้าไปพบศพของจอยนอนตาเหลือกกระดูกทั่วตัวหักละเอียด นอกจากนั้นภายในท้องของจอยตับไตไส้พุงหายเกลี้ยงเหลือไว้เพียงความว่างเปล่าแม้แต่ทางตำรวจก็ไม่อาจทราบสาเหตุได้ หลังจากที่จ้อยตายไม่นานก็เกิดเหตุประหลาดขึ้นอีกครั้งเหล่าวัยรุ่นที่เคยลุมกระทืบเณรและเป็นกลุ่มที่ฆ่ามิ้นและยายของเณรจู่ๆก็เกิดชักเกร็งจนต้องส่งโรงพยาบาลทั้งกลุ่ม แต่ก็เกิดเรื่องแปลกขึ้นพอถึงมือหมอทั้งหมดได้ขาดใจพร้อมกันพอหมอตรวจดูแล้วก็พบว่าไม่มีเครื่องในเหลือเหมือนกับศพของจ้อย ทั้งหลายหน่วยงานเข้ามาตรวจสอบแต่กลับไม่สามารถสืบหาตัวคนผิดได้ทำได้เพียงแต่จดบันทึกแล้วกลับไป หลวงตาได้นั่งจับยามสามตาดูและได้พบว่าเณรเจได้ไปเจอบาดอาถรรพ์ที่ครั้งหนึ่งหลวงตาได้สะกดผีร้ายฝังดินไว้เพราะยังปราบไม่ได้ และยังได้รู้อีกว่าคืนที่ฟ้าผ่าฟ้าร้องโดยไม่มีฝนนั้นผีร้ายตนนั้นได้เข้าสิงสู่เณรเจ และในตอนนี้มันยึดร่างเณรเจสำเร็จแล้ว
เนน เนนตื่นสิเนน เอ็งเป็นใคร ข้าคือผู้ที่จะมาช่วยเนน ล้างแค้นเป็นการตอบแทน ที่เนนปล่อยข้าในวันนั้น และจะขอเป็นวิญญาณรับใช้ตลอดไป เนนจะว่าอย่างไร แล้วจะให้ข้าเชื่อเองได้อย่างไร ถ้าเนนไม่เชื่อผม เนนก็จะไม่มีวันได้ล้างแค้นพวกมัน เอ็งช่วยข้า แล้วเอ็งจะเอาอะไร ผมไม่เอาอะไรมากมายหรอกเนน ผมต้องการศพมาเป็นอาหารก็เท่านั้น ว่าไงล่ะเนน เนนจะยอมให้ผมช่วยไหม ได้ งั้นข้าตกลง
เมื่อหลวงตาทราบดังนั้นจึงได้ให้เด็กวัดไปตามเนนเจมานั่งสมาธิที่อุโบสถหลังเก่า เนนเจที่ทนการลบเล้าไม่ไหวจึงยอมมา เมื่อมาถึงก็พบว่าไม่มีใครอยู่ในอุโบสถจึงรู้ว่าตนโดนหลอก
เฮ้ยไอ้พักแก แกคิดจะมาจัดการข้าเลย เดี๋ยวเจอกัน เนน จงตั้งสติ อย่าให้มันควบคุมตัวเนนได้ ขับไล่มันออกมา <laughs> ไม่มีวันสลัก เนนเจที่แกเรียกอยู่น่ะ มันตายไปนานแล้ว ฮะ เอ็งทำอะไรกับเนน ข้าก็แค่กัดกินร่างมันจนแทบไม่เหลือแล้วยังไงเล่า <laughs>
เนนเจพยายามจะพังประตูออกมาแต่ก็ไม่เป็นผลพร้อมกับเสียงสวดคาถาของพระในวัดที่สวดอยู่รอบโบสถ์ดังสนั่นทั้งคืน ทำให้เนนเจถูกขังอยู่ร้องโหยหวนด้วยความทรมานด้วยความเจ็บปวดจนถึงเช้าจึงหยุดลง
ข้าเจ็บ ข้าเจ็บเหลือเกิน อ้า ปล่อยข้าไปเถิด ข้าจะไม่ทำอีกแล้ว ปล่อยข้าไปเถิด ปล่อยข้า
เมื่อทุกคนพากันเข้าไปดูก็ต่างพากันตกตะลึงเมื่อได้พบว่าวิญญาณร้ายที่สิงร่างของเนนเจถูกทำลายสิ้นแล้ว ส่วนร่างของเนนเจกลับแห้งเหี่ยวเหมือนคนเสียชีวิตมาหลายเดือนแถมยังอ้าปากกว้างแล้วหนังหุ้มกระดูกนอนตายอยู่บนพื้นของโบสถ์
ไม่น่าหลงฟังคำของไอ้ผีร้ายเลยนะเนน ไปสู่สุคตินะเนนนะ อย่าได้จองเวรจองกรรมกับใครอีกเลย เพราะแค่นี้วิญญาณเนนก็คงทรมานอย่างถึงที่สุดแล้วล่ะ